พี่น้องมาเด้อจ้าดำนามื้อนี้ ลุงพ่อลุงกำลังสิอั่นคาด
นี่ล่ะจ้าไถนาแบบอีสานเรา เฮ็ดแบบบ้านบ้านจ้า เฮ็ดพอได้อยากได้กิน ตอนนี้พ่อลุงก็กำลังไถ อันนี้ก็เป็นการสิหาบกล้าเด้อจ้า กำลังเรียงกล้าใส่ไม้ ไม้คันด้ามเรานี่ล่ะจ้า ภาษาอีสานเนาะจ้า เอิ้นแบบนี้ เป็นไม้คันด้าม ก็ยังสิใช้วิธีหาบคือบ้านบ้านเราเด้อจ้า บ่ทันได้แบบว่าทันสมัย สำหรับคนอื่นเพิ่นก็ทันสมัยอยู่จ้า เก็บมาใส่เรียง เอาเท่าที่เราหาบไหวเด้อจ้า
ตะกร้า อันนี้เป็นตะกร้าเด้อจ้า
นั่นล่ะจ้ะกล้าเราก็อยู่ประมาณนี้ งามงามจ้า หลกก็ง่าย ไปจ้าหาบกล้าบัดนี้ อึบ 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 ปึ๊บ นี่ เป็นจั่งใดแข็งแรงบ่จ้า แข็งแรงคักพู้นน่ะ ย่างต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเลยจ้า นี่ล่ะจ้าวิธีดำนาของเรา เผื่อคนรุ่นใหม่ต่อไปอาจจะบ่ได้เห็นแบบนี้แล้วล่ะจ้า ส่วนมากคนก็อาศัยหว่านเอา เฮ็ดแบบง่ายง่าย แต่ว่าของเราก็ยังแบบเฮ็ดธรรมชาติอยู่จ้า เฮ็ดแบบรุ่นปู่รุ่นย่าเพิ่นพาเฮ็ด เพราะว่าคันหว่านมันก็อันนี้แหมจ้า คันหว่านมัน
มาเด้อจ้า
หญ้าหลาย
มาดำนาน้ำกัน
เราก็อาศัยว่าดำเอานี่ล่ะ เฮ็ดค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปจ้า
<laughs> ปะไพ
ช่วยกันระหว่างพี่น้องเครือญาติ
แดดก็ร้อนๆซะละบาดนี้ จวดเย็บปิวจวด
ข้อยช่วยเจ้า เจ้าช่วยข้อย